สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวย มื้อนี้ใหม่ก็จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของป้า สามเจ็ดสองเนาะค่ะ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวย เดี๋ยวใหม่จะได้พาไปสอบถามหรือว่าถามคุณป้าเนาะค่ะว่าโค้งสุดท้ายคุณป้าจะได้แนวทางตัวใดเนาะค่ะ ก็รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันจ้า
ป้าบ่เปลี่ยนตัวเลขแม่ก้า
อ๋อครับผม
ย่าก็มาเน้นให้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
ย่าบอกแล้วว่าตัวนี้แล้วบ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าป้าก็ได้ตัวนี้ตัวเดียวแม่ก้า
ครับ
แต่ว่านะก้าอั่นลองซื้อเบิ่งอันนั่นแน่เด้อ
ครับ
ป้าฝันฝันฝันบ่คือบ่คือคนอื่นเขาฝันป้าจะเว้าให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวย่างออกจากนี้ก่อน
ครับผม
อันป้าฝัน <coughs> ว่าป้าไปเห็นบ่อน้ำ
ครับ
ป้าไปเห็นบ่อน้ำแล้วบัดนี้ว่าสิเว้าตั้งแต่เมื่อวานฝันแต่เมื่อก่อนนี้แต่ว่าป้าหังไปเห็นบ่อน้ำแล้วก็เลยอันเป็นน้ำมันบ่แม่นอันสร้างสร้างคือบ้านเฮานี่มันเป็นสร้างที่ดินแล้วก็เขาเจ้าก็ก้นกลุ่มๆไว้เห็นไหม
ครับ
บัดนี้อันย่าเลยเอิ้นย่ากับปู่เลยเอิ้นอันมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ใส่เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
บัดนี้อันป้าเลยว่าอันปู่ที่เอิ้นหนูไปหยังว่าซั่นป้าว่า
ครับ
เพิ่นเรื่องให้ไปเบิ่งน้ำสางน้ำสางอยู่ในในสางแม่ล่ะคือบ่เคยฝันแบบนี้คือฝันจังซี่ซั่นเด้
ครับ
ไปแล้ววันนี้ไปเห็นปลาอยู่ในน้ำสางไปเห็นปลาคอสองตัวอยู่ในน้ำสาง
ครับ
ตอนนี้ปลาเนี่ยเป็นปลาตัวเหลืองๆแม่ปลาคอสีเหลืองปันทองคำแม่แต่ว่าเบิ่งแล้วผัดดิ้นได้อยู่แต่ว่าเป็นปลาคอ
ครับ
มันมีสองตัวอยู่ในน้ำสาง
อืม
ป้าก็เลยมาตีศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ป้ามาตีเป็นจังซี่แหม
ครับ
ตัวนี้ป้าก็สิซื้อไว้อยู่แต่ว่าหังป้าซื้อเลขตัวนี้บ่เปลี่ยนมันบ่เปลี่ยนไปทางไหนวะ
ครับ
เมื่อนี้ก็เหลียวเห็นอยู่ท้องฟ้าพุ่นเลขตัวนี้
ครับ
คือเก่าเห็นคือเก่าแต่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าก็บ่ได้ฮู้นำเด้อแต่ว่าหังก็ฝันจังซี่แต่ว่าเลขตัวนี้ไปซื้อไสบ่ได้แล้ว
ครับ
อั้นเบิดแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่กล้าลงคลิปอั้นเบิดแล้วเลขตัวนี้
ครับ
ป้าเลยว่าโอ้ได้ได้ได้จังสมมุติมาปรารถนาเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยสนง
ครับผม
ป้าก็เลยมาตีเป็นเลขตัวนี้ล่ะเป็นศูนย์ สอง เจ็ด
ครับ
ป้าก็ตีน้ำเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
ป้าก็เลยเท่านี้ล่ะป้าก็มาคืนนี่ล่ะเพิ่นเน้นให้มาคืนเพิ่นก็ให้มาเบิ่งจังซี่ล่ะก็เลยตอนตีห้าป้าก็เลยไปส่องแล้วป้าก็เลยเห็นเหลียวเห็นก็เลยว่า ก็เลยว่าสาธุเด้อปู่เอ้ยขอให้ได้อีหลีแน่เด้อดอกแต่ว่าเลขทุกหันน่ะมันก็สิบ่เปลี่ยนดอกป้าว่า
อืมก็ยังอยู่ใน
สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่มันบ่เปลี่ยนไปทางใดแม่ มื้อนี้ยังเห็นชัดคัก
ครับ
บ่มีตัวอื่นดอกล่ะป้าบ่มีตัวอื่นมีป้ามีซื้อแต่เลขคู่นี่ล่ะป้าซื้อเลขสองตัวนี่ล่ะป้าบ่ได้ซื้อตัวอื่นเด้อ
ครับผม
ป้าบ่มีเลขตัวอื่นมีป้าบ่เปลี่ยนเลขของป้าดอกป้าก็ว่าป้ามั่นใจของป้าแต่ว่าถือก็ถือก็แล้วแต่ดวงเฮากันมันสิได้มันก็ได้คันมันบ่ได้ก็บ่ได้เท่านั้นล่ะล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเลขกัน ลูกสาวว่าแม่เพิ่นซื้อทะเบียนนี้ล่ะแน่ทะเบียนมันนั่นสี่สี่สองแปดทะเบียนรถใหญ่มันน่ะทะเบียนสี่ประตูมันน่ะ
มีสองแปด
อืมสี่สองแปดเลขทะเบียนลูกสาวป้า ทะเบียนรถใหญ่มันน่ะเรียกรถสี่ประตูมันน่ะ
ครับ
งวดบางหันมันก็ออกทะเบียนรถรถเก๋งมันรถเก๋งที่ว่าป้าเว้าให้ฟังน่ะ
ครับ ครับ เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่า มีผู้คนพาพาลงไปเอาของอยู่อยู่ในถ้ำ
ป้าฝันว่าจังไงซั่นล่ะ อืม
ฝันฝันสองเที่ยแล้วเด้อครับที่ว่าเพิ่นพาลงไปในถ้ำ
อืม
อยู่อยู่ใต้อยู่
ป้าก็คือกันนั่นล่ะฝันฝันคือจังกาน่ะยังว่าป้าเฮาก็ดีขึ้นยังฝันว่าได้ไปหาท้องกับกาน่ะสองป้าเป็นแต่พุ่นล่ะป้าบ่สำบายแต่พุ่นล่ะมา
ครับ
ป้าเฮาก็ดีขึ้นทั้งสองสามมื้อนี่เฮาก็ยังดีขึ้นทั้งสองสามมื้อนี่ล่ะ
แต่ว่าถ้ำน่ะมันมืดอยู่อยู่นี่ลงไปสองเทื่อแล้วมันมืด
มันมืดก็ยังป้าก็ยังบอกว่ามันมืดที่ว่าเพิ่นเอาทองไปเอาทองไปไว้ในข้างข้างอันข้างหินได้ล่ะมีแต่หินเนาะ
ครับ
มีแต่หินแผ่นใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่นเอาทองไป เพิ่นคือเอาทองไปซุกไว้ในหันได้ซั่นเด้ป้าก็ยังงงคือกันป้ามันนั่งคิดอยู่มื้อเมื่อป้ามันนั่งคิดอยู่เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ครับ
คือฝันว่าได้หาบทองมันสิมีหยังเกิดขึ้นมันโตเจ้าของก็เลยมาว่าอยู่
ครับ
ยายเรามาตั้งแต่อุดรแล้วมาเล่นน้ำแล้วสิกลับมื้ออื่นกลับมื้ออื่นยามมื้อเช้านี่น่ะมื้ออื่นเช้าแม่แม่ถือค่อยถือเลขค่อยกลับซั่นดอกลูกถือเลขค่อยกลับเด้อแม่ซั่นลูกสิได้กลับนำซั่นดอก
ครับ
ลูกสาวกับลูกเขยเลยถ่า
ครับ
เขามั่นใจปานนั้นน่ะลูกเขยลูกสาวป้าน่ะ
ครับ
<laughs> ไอ้สูงหวานเนาะแต่ฝันเห็นกายยามใดก็ได้สูงหวานเนาะ
ครับ
เมื่อคืนก็ไปกับกานั่นล่ะที่ว่าไปเบิ่งปลาคอนั่นน่ะ
ครับอืม
ก็ไปกับกานั่นล่ะก็ได้หาบทองคือเก่าล่ะแต่ว่าที่ป้าฝันไปนั่นถ้ำน่ะมันมืดมีแต่ทองป้าหาบขึ้นมามันเป็นถ้ำมันเป็นคือจังคน เขาขุดมันย่างได้มันเป็นถ้ำย่างได้เนาะ
ครับ
กาก็สิถือได้ถือเลขใหญ่อยู่วะกาก็สิบ่ได้ถือรางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่
ครับก็สาธุเนี่ยครับสิได้สร้างศาลาให้เสร็จคือ คือว่าไว้
ป้าก็สิสร้างคือกันก็ให้มันเสร็จป้าก็ขอคือกันล่ะก้า
ครับ
ป้าก็สิไปซอยก้าคือกันบ่เป็นว่าป้าบ่ซอย
ครับ
ป้าก็ยังว่าอยู่เห็นก้าอั่นก็ยังได้คือกันนั่นล่ะป้าก็เลยว่าโอ้ขอให้โชคดีถือเลขก้อนมื้อนี้ยังมื้อเฮาถือเลขแล้วเขายังสิไปหากันซั่นดอกป้าว่าจั่งซี้
ครับ
ป้าสำบายใจลุกขึ้นมามื้อเช้านี่เมื่อวานนี่เลขออกอยู่แขนป้าเนาะ
ครับ
ลูกเขยลูกสาวเห็นเขาดีใจว่าซั่น
ครับ
ออกอยู่แขนป้าเลยเนาะมันมื้อนี้เห็นบ่มีแม่เมื่อวานมันเขาเห็นนั่งกินข้าวเขาเลยเห็นแม่เลขออกอยู่ขาแม่ว่าซั่นงวดนั้นเด้ลูกเขยเลยว่าที่ว่าแม่มันออกอยู่ขาแม่งวดนั้นฮื้อขาให้ผมเบิ่งเพิ่นบอกกับพ่อเฒ่าเพิ่นเพิ่นคะเพิ่นฮื้อขาให้ผมผมก็บ่กล้าเบิ่งแล้วออกมาอีหลีแม่หกตัวหกตัวผิดตัวเดียวเพิ่นเลขแปดของแม่เฒ่าผมว่าซั่น
ครับ
อย่าเป็นแม่เฒ่าผมถึงแล้ววันที่หนึ่งเนาะพ่อว่าซั่น
ครับ <chuckles>
ขอให้ถึกนี่เถินปู่เอ้ยย่าเอ้ยแต่แต่ว่าแม่ป้านั่นไปซื้อเลขตัวนี้มาไว้แล้วป้าก็เลยมาฝันเนี่ยฝันดีตลอดนี่ก็ได้กับได้แม่ก้าบ่มีว่าบ่ได้ได้ของทุกสิ่งทุกอย่างแม่ก้า
แม่นครับผม ครับ ครับ
ถ้าคือถือตัวใดล่ะเออคันบ่ถือก็บอกกัน เอฟ ซี นี่เด้อบ่ได้ตั้งใจบ่ได้ว่าเฮาสิบอกเลขเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าอยากซื้อนำก็ซื้อเขาเจ้าบ่
แม่นครับ
ผู้ผู้ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ชลบุรีพี่มันก็บ่ถูกแล้วเนาะล่ะมันก็แม่นบ่ตัวว่า
ครับ ห่าเที่ย เอฟ ซี เพิ่นมักนำก็ให้เพิ่นจัดพอเป็นแนวทางครับ ถ้าบ่มักเพิ่นก็
อืมแต่ให้เพิ่นผ่านมันบ่มีตัวเปลี่ยนป้าบ่เปลี่ยนตัวใด
บ่มักเพิ่นก็ผ่าน ครับ ครับผม
ป้าบ่เปลี่ยนป้าบ่เปลี่ยนตัวเลขบ่บ่เปลี่ยนหยังบ่บ่เปลี่ยนเลขเปลี่ยนหยังบ่เปลี่ยนหยังเลย
ครับผม
จ้า
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปเบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อ เจ้าสั่งของมาแล้วครับ
จ้าซ้ำนี่ล่ะก้า
ครับ ครับ ครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาใครมาเอาของมาส่งเพิ่นเอาใครมาส่งพอดีนี่ล่ะล่ะ
อืม
สำหรับแนวทางของป้าสามเจ็ดสองป้าสามเจ็ดสองกะบ่เปลี่ยนเนาะค่ะป้าเพิ่นกะซื้อเจ็ดสี่เจ็ดเนาะค่ะสำหรับของป้าสามเจ็ดสอง เอฟ ซี คนใดมาคลิปนี้ไม่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ไม่ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ